จะดึงเขาไว้ได้
มารับชมเรื่องราวของพลายเดี่ยวหลับนะครับ หลังจากที่พลายเดี่ยวหลับ เดินผ่านลำตะคองและแวะไปทักทายกับพายนิ่ง วนเวียนอยู่บริเวณนั้นประมาณ วันสองวันเท่านั้นครับ หลังจากนั้นพลายเดี่ยวหลับก็เดินมุ่งหน้า ไปทางเขาเขียว เขาเขียวคือจุดที่เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นจุดที่สูงที่สุดของภาคกลาง สาเหตุที่ต้องระบุว่าภาคกลางเพราะว่าเขาเขียวนั้น เชื่อมต่อไปยังนครนายกนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีจุดเชื่อมต่อ ทางภาคอีสานก็ได้แก่นครราชสีมา ส่วนภาคกลางก็เชื่อมไปทางจังหวัดนครนายก เขาเขียวเป็นจุดที่สูงสุด ของภาคกลางครับ หลังจากที่พลายเดี่ยวหลับ อาศัยอยู่บริเวณบนเขาเขียวประมาณ 3-4 วัน ก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง อยู่ระหว่างกลาง ยังเดินวนเวียนอยู่บริเวณระหว่างกลางประมาณ 2-3 วันแล้วครับ นี่เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ พลายเดี่ยวหลับกำลังที่จะออกมา โชว์งวงออกมาก่อนนะครับ ส่งสัญญาณแล้วนะครับ ให้นุชได้เตรียมตัวสำหรับถ่ายภาพสวยๆครับ
ออกเลย
มาแล้
หลังจากที่รออยู่
ว หันไปนู่นจริงๆด้วย
เกือบทั้งวันครับพลายเดี่ยวหลับได้โชว์ตัวในช่วงเวลาเย็น
เอ
แต่แอดมินก็ขึ้นไปในช่วงเวลาเย็นนะครับ
้ยดู โอ้ยอย่างหล่อ
เป็นจังหวะพอดี ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับโผล่หน้าออกมาแล้วครับ
หันมานี่สิ มานี่ลูก
ยังสลึมสลืออยู่นะครับ เพราะหลบไปนอน
มา
หลังจากตื่นนอนก็กินครับ
โอ
หลังจากกิน้ก็
ไม่มีของกินว่าเข้าดีกว่า
นุชก็ร้องเรียกให้พี่เดี่ยวออกมาบ้างนะครับ พี่เดี่ยวก็ไม่ขัดใจครับ
มานี่สิ
ค่อยๆเดินออกมา
เดี๋ยวลูกมานี่มานี่
นี่ครับ เล่นงวงอยู่นะครับ
มานี่มานี่มา
มีเสียงร้องเรียกให้พี่เดี่ยวหันมานะครับ
มาลูกมา
พี่เดี่ยวก็ค่อยๆหันมา
เย้
ค่อยๆเดินออกมาจากป่าแล้วครับ แล้วก็วางเท้านะครับ กัดงวงครับ นี่ครับ โชว์ความน่ารักนะครับ แล้วก็ใช้งวงแตะไปที่ใบหูครับ
ถ่ายรูปได้เลยแบบนี้
สมกับการรอคอยครับ พี่เดี่ยวออกมาก็ โพสท่าทันทีครับ นี่ครับ
พี่เดียว พี่เดียวมานี่
จากนั้นพี่เดี่ยวก็เดินไป กินอยู่บริเวณริมถนนนะครับ ตอนนี้พี่เดี่ยวก็กินไม่หยุดเลยครับ ท้องก็ป่องเต็มที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ บริเวณเขาเขียวคือจุดที่มีนกนานาชนิดอาศัยอยู่นะครับ จะได้ยินเสียงนกร้อง เป็นจุด ชมธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นผืนป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งครับ ก็ยังกินอยู่นะครับสำหรับพี่เดี่ยว เรื่องกินกับเรื่องนอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ค่อยๆเดิน มาตามถนน ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางขึ้นเขาเขียวนะครับ พี่เดี่ยวก็เดินวนเวียนอยู่บริเวณนี้ สมกับการรอคอยครับ พี่เดี่ยวก็โชว์เต็มที่ มีโพสท่าสวยๆแบบนี้ครับ การวางเท้าและท่าทางที่น่าสนใจ เสน่ห์ของพลายเดี่ยวหลับครับ
เขากลัวหรือเปล่าไปเดินมองไปยืนมองเขาก็มันไม่เดินไง มาค่ะถอยมาถอยมา เอาเขาเอ็กต้าอยู่ไว้ถ่ายรูปอยู่แล้ว
นี่คือช้างป่านะครับ แต่การโพสท่านี้ นายแบบเลยล่ะครับ นี่ครับ ต้องมั่นใจด้วยนะครับ ถึงจะออกมาแบบนี้ได้ สวยงามมากครับ ความน่ารักและ ความมั่นใจของพลายเดี่ยวหลับ คือเสน่ห์ที่น่าสนใจ และทำให้พลายเดี่ยวหลับ มี FC มากมายครับ
ชอบมาจังเลยเป็นห่วง